ครับก็ขอธรรมสวัสดีทุกท่าน วันนี้ผู้พูดเองจะ มีโอกาสได้ไปสนทนา หรือว่าไปพูดคุยไปเสวนากับเครือข่ายที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสุขภาวะ โดยเฉพาะกลุ่มปัญญาสุขภาวะ วันนี้จะคุยกันในประเด็นเกี่ยวข้องกับเรื่อง สิ่งที่เราเรียกกันว่ามูเตลู หรือสิ่งที่ จะพูดกันแบบภาษาบ้านๆก็คืออภินิหาร หรือสิ่งที่เรามีความเชื่อว่าสิ่งนั้นจะมีอยู่จริง โดยหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องอะไรครับ ก็คือเรื่องว่า เรื่องอะไรครับ ก็คือเรื่องว่า มูอย่างไรไม่ให้ดาร์ก มูอย่างไรไม่ให้ดาร์ก ก็คือหมายความว่าเวลาเราจะมีความเชื่อ เวลาเราจะมีความศรัทธาในบางสิ่งบางอย่างที่เราเชื่อว่ามีอยู่จริงเนี่ย อย่างเช่นกรณีเครื่องรางของขลัง อภินิหาร หรือสิ่งที่มันเป็นแนวของ การ บวงสรวง การทำพิธีกรรม แล้วเราจะได้ในสิ่งนั้นตามที่เราคิดคาดหวังในขณะที่เราได้ลงมือปฏิบัติ ได้ลงมือทำตาม ครูบาอาจารย์ หรือจะเรียกกันว่าพูดเป็นผู้นำพิธีกรรม หัวข้อที่บอกว่ามูอย่างไรไม่ให้ดาร์ก แน่นอนในหัวข้อนี้เราคุยกันอยู่ราวๆว่าประมาณ3ประเด็น ประเด็นที่1ก็คืออะไรคือมู เราจะได้ยินคำว่ามูเตลู เราจะได้ยินคำว่ามูอย่างเงี้ย เนี่ยเวลาเราพูดถึงศัพท์แสงศัพท์เนี้ยเราจะพูดถึงประเด็นว่า ความเชื่อความศรัทธา แล้วการปฏิบัติ ที่มันเป็นศาสตร์ ที่เราไม่สามารถจะเอาวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ว่า ทำแบบนี้มันจะต้องได้ อย่างกรณีเช่น ถ้าเราเอา กำปั้นเราเนี่ยไปชกกับเสาเราก็เจ็บ อันนี้ก็คือมันเป็นแฟกต์อยู่แล้ว มันเป็นความจริงอยู่แล้ว แต่ว่าความเชื่อความศรัทธาหรือการปฏิบัติตามแนวของ รูปแบบของมูเตลูหรือมูเนี่ย มันไม่ได้เป็นเหมือนลักษณะดังกล่าว ก็คือหมายความว่ามันไม่มีความเป็นแฟกต์อย่างขนาดนั้นน่ะ แต่ว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องความเชื่อความศรัทธาเนี่ย คนที่เชื่อหรือคนที่ศรัทธาเนี่ยก็จะมองว่าเรื่องนี้มันก็คือความจริง มันเป็นแฟกต์ได้ เพราะว่าเขามีความเชื่อว่ามันจะต้องเกิดขึ้น อย่างกรณีเช่น บางคนอยากจะสอบติด อยากจะเข้าทำงาน ก็ไปบนบานศาลกล่าว ก็ไปทำพิธีกรรม ก็ไปพึ่ง คนทรงเจ้า หรือไปพึ่งหมอดู หรือไปพึ่งพิธีกรรมที่จะให้ตัวเองได้สมหวัง คล้ายๆกับเวลาเราไปทำพิธีบางพิธีกับอาจารย์บางคน กับหมอดู หรือกับผู้เป็นเจ้าของพิธี อย่างเช่นไสยดำที่เขาว่ากันไสยเวทหรือไสยศาสตร์นั่นน่ะหรือโหราศาสตร์พวกนี้ แล้วเราก็จะได้ตามนั้น อันนี้คือพูดถึงความเชื่อของคนกลุ่มนี้ แล้วเราก็ไอคนที่เป็นแบบนี้ถามว่าจริงๆแล้ว คนที่เชื่อแบบนี้หรือคนที่มีวิธีการปฏิบัติแบบนี้เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการเนี่ยถามว่าเขาได้ไหม เท่าที่ดูตามปรากฏการณ์เนี่ยก็มีได้เหมือนกันนะ แต่ถามว่าการได้ของเขานั้นเกิดขึ้นจากการได้ด้วยการมูหรือว่าด้วยการเชื่อและปฏิบัติตามแนวนั้นจริงหรือไม่ มันก็พูดยากอีกแหละเพราะว่ามันไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์ขนาดนั้นนะอย่างเช่นกรณีเราไปบนบานศาลกล่าวแล้วเราบางสิ่งบางอย่างต่อบางสิ่งบางอย่างนะ อย่างเช่นไปบนบานศาลกล่าวเทพเจ้า อยู่แถวแถวต้นโพต้นอะไรก็แล้วแต่เงี้ยหรือต้นไม้ที่มีอายุยืนยาวในหมู่บ้านแล้วมันก็ได้พอมันได้เสร็จเราก็คงเชื่อว่ามันมีจริงอะนะครับเพราะว่าถ้ามันไม่มีจริงมันคงไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างนั้นไง แต่ถามว่าจริงๆแล้วการได้ที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราไปทำแบบนั้นเนี่ยมันได้เพราะสิ่งนั้นจริงหรือไม่มันก็พิสูจน์ไม่ได้อีก มันพิสูจน์ได้เพียงแค่ว่าเรามีศรัทธาในสิ่งที่เราเชื่อแบบนั้นแล้วก็ไปทำแล้วก็มันได้ขึ้นมา แล้วเราก็ไปเชื่อต่อไปว่ามันได้เพราะว่าสิ่งนั้น แต่มันก็มีคำถามว่ามันได้เพราะสิ่งนั้นจริงหรือไม่มันก็ถามกันต่อไปได้ แต่ในขณะเดียวกัน ถามกลับกันอีกว่าถ้าเราไม่เชื่อแบบนั้นแล้วเราไม่ทำแบบนั้นเราจะได้ไหม มันก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะ อย่างเงี้ยเป็นต้นฉะนั้นเวลาเราพูดถึงมูเตลูหรือสิ่งที่เราเรียกกันว่าสิ่งอภินิหารหรือสิ่งเหนือธรรมชาติหรือจะเป็นความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์ทั้งหลายแหล่เนี่ย มันไม่สามารถที่จะยืนกระต่ายขาเดียวมันไม่สามารถที่จะฟันธงลงไปว่ามันคือใช่ มันไม่ได้เป็นเหมือนแฟกต์เหมือนวิทยาศาสตร์ขนาดนั้นอย่างเช่นวิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าถ้ารับวัคซีนนี้เข้าไปโรคนี้ก็จะหายอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่แม้กระทั่งวิทยาศาสตร์เองบางทีรับวัคซีนเข้าไปคนหนึ่งก็หายอีกคนหนึ่งก็ไม่หายก็มีนะบางคนก็ตายเลยก็มีอย่างเงี้ยมันก็มีปัญหาเหมือนกันนะฉะนั้นก็ในเรื่องมูเตลูหรือเรื่องเหนือธรรมชาติเรื่องสายมูเนี่ย ก็อยากจะให้เป็นสองมุมก็คือว่า เราคงไม่ได้ไปบอกว่ามันจริงเสมอไปแล้วเราคงไม่ได้ไปบอกว่ามันไม่ดีเสมอไปก็มีนะเพราะหลายคนที่ได้หลายคนที่มีความหวังหลายคนที่มีความสุขหลายคนที่สามารถประคับประคองชีวิตได้เรียกกันว่าคือก่อนจะมาเข้าสายมูหรือก่อนจะมาเชื่อหรือก่อนจะมีศรัทธาเนี่ยบางทีชีวิตก็ย่ำแย่เหมือนกันแต่พอมาดำเนินตามมันก็เป็นไปได้แบบนี้ฉะนั้นก็คงจะให้เป็นสองมุมว่าเราคงไม่ได้ไปดูถูกหรือบูลลี่แต่ในขณะเดียวกันเราคงไม่ได้ไปบอกว่าจะต้องทุ่มสุดเนื้อสุดตัวทุ่มทั้งหมดทุกอย่างของเราแล้วก็เพื่อจะให้ได้สิ่งนั้นผ่าน พิธีกรรมหรือผ่านความเชื่อผ่านลักษณะแบบนี้บางทีมันก็อาจจะทำให้เราสิ้นเนื้อประดาตัวเลยก็ได้ ก็คงทิ้งไป2ประเด็นก็คือ วางตัวเองไว้ในจุดที่เหมาะสมคำว่าเหมาะสมนี่ก็คือทุกท่านที่มีปัญญาแล้วอาตมาเองผมเองก็เชื่อว่าทุกท่านมีปัญญาอยู่แล้วก็ต้องวางไว้จุดที่เหมาะสมอันนี้คือประเด็นหลักเลยที่อยากจะชวนคิดชวนคุยในประเด็นเรื่องอะไรคือมูเตลูอะไรคือสิ่งที่เราเรียกว่าสายมูอะไรคือสิ่งที่เราเรียกว่าปาฏิหาริย์หรือสิ่งที่เราเรียกว่า เครื่องรางของขลังเหนือธรรมชาตินะครับแล้วในขณะเดียวกัน เมื่อทำอย่างไรไม่ให้ dark dark คืออะไรครับ dark ก็คือถ้าจะแปลก็คือว่ามันเป็นจุด ไม่สะอาดมันเป็นจุดที่ไม่ขาวมันเป็นจุดที่ดูแล้วมันไม่ผ่องใสดูแล้วมันมืดมัวดูแล้วมันแบบคล้ายๆกับว่ามันตรงข้ามกับความขาวแล้วกัน ฉะนั้นก็เลยถามว่า ไม่ให้ dark ก็คือหมายความว่าเราคงจะต้องเมื่อคำว่ามูเตลูหรือมูหรือไสยศาสตร์พวกแนวๆนี้เราคงไม่ได้ไปบอกว่าไปบูลลี่ว่ามัน แย่เสมอไปแต่มันก็มีเชิงบวกในเชิงของการเชื่อและก็ปฏิบัติอยู่ ใน มันอย่างเหมาะสมแต่ในขณะเดียวกันเมื่อจะไม่ให้ dark เมื่อจะไม่ให้มันดำเมื่อจะให้ไม่ให้มันเป็นสีเทาๆจะให้มันมีความบริสุทธิ์เนี่ยเราเองก็คงจะต้อง ทำบนพื้นฐานว่า เราจะเชื่ออย่างไรเราจะปฏิบัติอย่างไรอย่างเหมาะสมแล้ว เราก็ได้ผลบนพื้นฐานว่า ตามที่เราวางไว้ตามที่เราคาดหวังไว้อย่างกรณีเช่นเราอยากจะสอบได้ในการเข้ามหาวิทยาลัยหรือเราอยากจะทำงานในตำแหน่งดีๆหรืออยากจะเลื่อนตำแหน่งเนี้ยบางคนก็ไปบนบานศาลกล่าวบางคนก็ไป เขาเรียกว่าไปมูเตลูนะครับอย่างเงี้ยแล้วก็แต่บางคนก็ทำ แบบเต็มที่จนท้ายที่สุดแล้ว บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้นะครับบางคนก็ไม่ได้ทำขนาดนั้นนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วปัญญานี่แหละจะเป็นตัวช่วยในการทำไม่ให้พฤติกรรมดังกล่าวความเชื่อดังกล่าวกลายเป็นความเชื่อ dark กลายเป็นมู dark แต่มันจะกลายเป็นมูกลายเป็นความเชื่อที่สามารถอยู่ได้กับตัวเองอย่างเหมาะสมแล้วก็ทำให้สังคมได้ประโยชน์จากการที่เรามีวิถีความเชื่อมีวิถีการปฏิบัติแบบนี้ด้วยอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ ฉะนั้นคำตอบสุดท้ายที่อาตมามีต่อคำว่ามูอย่างไรไม่ให้ dark ก็คือการที่เรา มีสติและก็มีปัญญาในการประคับประคองตัวเองอยู่ในบริบทอภินิหารบริบทปาฏิหาริย์บริบทของมูเตลูจนทำให้เราไม่เรียกกันว่าสูญเสียตัวตนสูญเสียจิตวิญญาณที่ดีงามหรือแม้กระทั่งสูญเสียศรัทธาที่เป็นศรัทธาที่ถูกต้องเพราะอย่าลืมนะครับว่าศรัทธาแปลว่าความเชื่อถ้าเราเชื่อโดยไม่มีปัญญาเนี่ยมันก็ การมูหรือการแนวนี้มันก็จะกลายเป็นดำได้มันก็จะกลายเป็น dark ได้การที่เราจะมองในมุมนี้ก็คงมองไปที่ประเด็นหลักคำสอนในพุทธศาสนาที่พระองค์สอนเรื่อง อะไรครับพระองค์สอนว่าการที่เราจะมีพลังการที่เราจะมีการดำเนินชีวิตแล้วก็สามารถประสบความสำเร็จได้สามารถผ่านพ้นไปได้ก็คือเราต้องใช้ทั้งพลังแห่งความเชื่อแล้วก็พลังแห่งปัญญาด้วย คือเราเรียกกันว่าคือถ้ามีศรัทธาที่ไหนพระองค์จะสอนเรื่องปัญญาเพราะศรัทธาเนี่ยมันนำมาซึ่งพลังเรียกว่าศรัทธาพละ แล้วศรัทธามันนำมาซึ่งพลังหรือศรัทธาพละเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสพุ่งไปต่อเป้าหมายมีโอกาสพุ่งไปสู่สิ่งที่เราคาดหวังได้ดีแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีตัวปัญญาหรือปัญญาภระประคับประคองเนี่ยตัวศรัทธาภระเนี่ยมันจะทำให้เรามีโอกาสลงห้วยลงเหวได้ เพราะว่าความศรัทธาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีพลังเหมือนสิ่งอื่นแต่ในขณะเดียวกันมันอาจจะพาเราไปสู่มุมมองสู่ความเป็น dark ได้ทุกเรื่องทุกราว แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามีศรัทธาพละหรือมีปัญญาเนี่ยมันก็จะนำเราไปสู่ความเขาเรียกกันว่าคือศรัทธาอย่างเหมาะสมจนเกิดประโยชน์แก่ตนแล้วก็แก่สังคมและผู้อื่นโดยรวมด้วยอันนี้ก็คือประเด็นฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะเชิญชวน ทุกท่านทุกคนที่อยู่ในสังคมไม่ว่าจะเป็นสังคมไทยสังคมโลกหรือแม้แต่เป็นพระเป็นโยมก็แล้วแต่ทำยังไงชีวิตของเรา ที่เราไม่สามารถหนีพ้นเราไม่สามารถที่จะหลีกเล้นประเด็นเรื่องมูเตลูได้แต่เราอยากจะให้อยู่กับบรรยากาศแบบนี้อย่างผู้มีปัญญาอย่างผู้มีศรัทธาอย่างเหมาะสมอย่างผู้มีสติได้มิฉะนั้นแล้วเราก็จะกลายเป็นคนที่ โอกาสที่เราจะงมงายโอกาสที่เราจะล้มเหลวโอกาสที่เราจะผิดลู่ผิดทางได้ถ้าเรามีศรัทธาหรือเรา เรียกว่าดำเนินชีวิตตามศรัทธาต่อความเชื่อลักษณะมูเตลูได้มากเกินไปจนทำให้เราไม่มีสติจนเราไม่มีปัญญาไปยั้งคิดหรือบางทีถ้าได้แล้วถ้าสิ่งที่เราเคยได้แล้วไม่ได้มันก็จะผิดหวังเยอะอันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนพวกเราใช้ศรัทธาและก็ปัญญาต่อความเป็นมูเตลู ที่มีอยู่ในสังคมไม่ว่าจะสังคมไทยสังคมโลกชีวิตพระชีวิตโยมก็แล้วแต่ก็อยากจะฝากประเด็นนี้ก็ขอเชิญชวน ก็ขอธรรมสวัสดี